สวัสสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งแรกของครม.เรียกว่าครม.นะประยุทธ์สี่เหรอ นะ ก็ ก็เป็นการ ประชุมตามปกตินะวาระปกติที่มีหลายวาระด้วยกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็ฟังโฆษกแล้วกัน นะสิ่งสำคัญก็แจ้งวันนี้ก็คือในเรื่องของการ กล่าวต้อนรับนะ ในการเข้าร่วมเป็นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งหมุนเวียนด้วยอะไรด้วยนะ แต่ทั้งหมดก็ทำงานไปด้วยกันตลอดอยู่แล้วในคนละสถานะกันนะครับวันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยน บ้างเพื่อความเหมาะสมนะประเด็นเหตุผลในการปรับครม.ก็เนื่องจากว่ามีครม.ว่าง นะครับที่ต้องปฏิบัติหน้าที่องคมนตรีในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นถึงความจำเป็น ต้องมีการปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะ ซึ่งวันนี้สถานการณ์ปัจจุบันผมก็มุ่งเน้นไปสู่ในเรื่องของการ ดำเนินการบริหารการแผ่นดินระยะที่สองนะ เพราะเราได้วางพื้นฐานมาระยะที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ในช่วงห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วช่วงที่ผ่านมาก็ห้าเก้าหกศูนย์ แล้วผมก็ต้องวางหกศูนย์กับหกหนึ่งให้ได้นะครับในการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการไปรูป ในห่วงห้าปีแรกให้ได้นะครับคือหนึ่งปีแรกของใน ห้าปีก็คือหนึ่งบวกสี่นั่นแหละนะส่วนใครจะบริหารการบินราชการแผ่นดินต่อไปก็ว่ากันไปตามรถแมพตามกลไกนะครับ นั่นคือเหตุผลของผม นั้นท่านก็เป็นกังวลตรงโน้นตรงนี้ผมว่าอย่ากังวลเลยนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำไปตามบทบาทภาระหน้าที่ มีทั้งงานฟังก์ชันแล้วก็งาน นโยบายนะครับซึ่งทั้งหมดก็เป็นการหารือกันทั้งในระดับ รัฐมนตรี ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะครับแล้วก็ในระดับรองรัฐมนตรีขับเคลื่อน ในส่วนของนายกรัฐมนตรีก็สั่งการมอบนโยบายเองโดยนำนโยบายทั้งของคสช.ของรัฐบาล แล้วก็ความมั่นคงมาประกอบด้วยในการทำงานนะครับเพราะนั้นก็ ขอให้เชื่อมั่นนะ ในบุคลากรไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นข้าราชการหรือเป็นพลเรือนก็ทั้งหมด บริหารราชการภายในกรอบ ในในกรอบก็คือกรอบแห่งความร่วมมือไอ้กรอบที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ผมไปปิดกั้นหรือเป็นความคิดแบบข้าราชการทั้งหมดวันนี้ผมเอาความคิดของประชาชน ของนักการเมืองของภาค เอกชน ทั้งหมดมา คิดวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลและถึงจะออกมาเป็นการทำงานนะเพราะฉะนั้นอย่าไปแบ่งแยกกันเลยว่าเออเป็นทหารเป็นข้าราชการเป็นแล้วจะทำงานกันได้ดีกว่ากัน ถ้าทำงานแล้วมีหลักการนะมีกรอบยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน นะมันก็ไม่ยุ่งยากนะทำงานได้เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือการสร้างการรับรู้ความเข้าใจวันนี้ต้องทำให้มากขึ้นนะครับ ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานให้มีผลสัมฤทธิ์ นะต่อถามสังคมให้ได้โดยเฉพาะปัญหาที่เป็นปัญหาใกล้ตัว ปัญหาความเดือดร้อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะหลายอย่างมันทำสำเร็จได้หลายอย่างมันต้อง ใช้เวลานะใช้ การขับเคลื่อนในเชิงยุทธศาสตร์ให้มากขึ้น วันนี้ก็มีการปรับความรับผิดชอบ ในการตรวจราชการ ให้รองนายกรัฐมนตรีให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยนะครับ เรื่องที่สองเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะก็อย่าอย่าไปให้ความสำคัญมากนะในขณะนี้นะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่นะก็มีความเข้าใจถึงเหตุผลและความจำเป็นเพียงแต่ว่าเขาไม่แสดงความเห็นออกมาไง นะคราวนี้คนแสดงความเห็นส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ต่อต้านคัดค้าน ผมก็เพียงแต่ถามกลับไปว่า เข้าใจหรือยังบางคน เขาโพสต์มาก็ก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่ได้ดูสาระข้างในหรอกเขาก็พยายามอธิบายอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ว่าความหมายแต่ละอันคืออะไรยังไงแต่ผมก็ยังสงสัยอยู่อันหนึ่งว่าในเมื่อเราเป็นประเทศที่เป็นพุทธถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ เขาเขียนคำว่า ศีลธรรมอันดีเนี่ยไม่รู้จักคำว่าศีลธรรมอันดีอ่ะรู้จักไหมอ้วน ไม่รู้จักอ่ะ รู้จักรู้จักก็จะมีปัญหามากนะ ถ้าทำอะไรผิดศีลธรรมอันดีมันคืออะไรล่ะศีลธรรมคือความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงของประเทศชาติถ้าไม่เข้าใจคำนี้นะไม่ต้องทำอย่างอื่นหรอกผมว่านะ แล้วท่าน ท่านถามมาผมก็จะถามกลับไปว่าแล้วท่าน <coughs> ท่านเป็นคนที่ใช้ระบบโซเชียลเนี่ยมากกว่าผมเยอะแยะท่านต้องเปิดดูแล้วท่านเห็นในอันตรายไหมในนั้นนะ นะไม่ว่าจะขายยาเถื่อน อะไรล่ะ โป๊ภาพโป๊ หรือคำอะไร ที่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะหมิ่นประมาทบิดเบือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใคร รัฐบาลจะไปจ้องจับผิดอะไรใครตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องหรอก เขาจะพิจารณาว่าเรื่องใดที่มีความสำคัญเป็นระดับเร่งด่วนที่จะทำให้สังคมมันเกิดความไม่สงบเขาก็จะไปดูมีคณะกรรมการพิจารณา คณะกรรมการที่พิจารณาถ้าท่านไม่ไว้ใจคณะกรรมการที่จะตั้งอีกแล้วจะไปไกลยังไงอ่ะ กฎหมายมันก็ต้องมีคนทำงาน ก็ต้องไปดูว่าการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาเนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะมีคุณวุฒิมีคุณสมบัติยังไงหรือไม่ผมว่าเขาคงไม่ใช่มาจ้องจับผิดนะ การเฝ้าระวังดูโซเชียลมีเดียไม่ใช่เรื่องที่ใครอยากกระทำหรอกนะ ไม่มีใครอยากกระทำหรอกเพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันไม่ทันหรอก มันอยู่ที่สังคมจะช่วยกันปกป้อง เอ่อกันอย่างไรนะทำให้เป็นเมืองสงบเรียบร้อยกันอย่างไรใน ในทุกวงการนะนะเพราะนั้นมันเป็นมันเป็นอันตรายแล้วก็มีทั้งเขาเรียกอะไรทั้งวิกฤตและโอกาสในเรื่องของการใช้ระบบโซเชียลมีเดียในโลกวันนี้นะเป็นโลกแห่งการ ใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะ ก็ ขอร้องกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นการที่ประกาศออกมาว่าจะโจมตรงโจมตีก็ทางรัฐบาลก็มีมาตรการต่างๆจริงๆแล้วนะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยกันอยู่แล้วล่ะ นั้นอย่าไปให้ให้เครดิตมากนักเลย การที่ให้มาว่าล้มล้มล้มนี่มันล้มไม่ได้หรอกครับ นะมันเพียงแต่ว่าทำให้มันมันไม่สามารถใช้การได้ก็คือการระดมใช้เข้ามาในช่องทางที่มันจนความถี่มันแน่นเกินไปมันทุกอันน่ะถ้าใช้มากๆมันก็แน่นหมดมันก็ใช้ไม่ได้ไประยะหนึ่ง แต่ผมถามว่าเขาจะนั่งโพสต์กันได้ตลอดเวลาไหมล่ะ มันก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแล้วจากนั้นเราก็ทำงานต่อก็เท่านั้นไม่เป็นไร การที่จะล้วงระบบต่างๆผมว่ามันไม่ง่ายนักหรอกเพราะมีระบบ รองรับไว้หลายอย่างโดยเฉพาะยิ่งระบบการเงินการคลังต่างๆของประเทศเนี่ยเขาใช้กันทั้งโลก ถ้ามาตรการเหล่านี้มันแก้ไขเลยไม่ได้มันก็วุ่นวายหมดทั้งโลกแล้วที่เวลานี้ ดังนั้นขอให้เข้าใจประเด็นว่าคือ ความสับสนวุ่นวายความอลหม่านอลหม่านมันจะเกิดขึ้นในหลายๆมิติ ถ้าเราไม่มีมาตรการที่ดูแลเพียงพอวันนี้เราต้องดูเรื่องก่อการร้ายเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งก็ใช้ช่องทางนี้เหมือนกันนะขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปเรื่อง การอะไรประชุมคตร เมื่อวานนี้ นะไอ้คตช ก็เป็นเรื่องของการประชุมตามวาระนั่นนะก็ติดตามความก้าวหน้า ในเรื่องว่าคดีโน้นคดีนี้ผมให้ทำทุกคดีแต่แหละเพียงแต่ว่าเมื่อวานก็พอดียกตัวอย่างไปว่าคดีที่มันมีผลกระทบ นะอย่างวันนี้เรากำลังทำเรื่อง บ้านโครงการบ้านประชารัฐก็ต้องมาดูที่ว่าเอ๊ะมันปัญหาอยู่ที่ไหน วันนี้เราทำได้ก็คือสิบสองปีมั้งที่ผ่านมา เราเพิ่งแก้ปัญหาเรื่องแฟลตดินแดงได้นะวันนี้เดี๋ยวกำลังทำต่อไปอีกหลายๆที่ ซึ่งประชาชนก็โอเคหมดพอใจ นะแล้วพวกถามที่พวกเราอยากให้เกิดแบบเดิมอ่ะ ผมก็จำเป็นต้องไปทำความชัดเจนให้เกิดขึ้นในโครงการที่ผ่านมาว่าเอ๊ะเขาทำยังไงมันถึงไม่สำเร็จทำไงถึงมีปัญหาในคดีความเพราะผมจะต้องเอามาเป็นบทเรียน ในการทำงานเพื่อรัฐบาลนี้จะได้ไม่เกิดปัญหาอีกไงนะผมไม่ได้ไปจ้องจับใครใครผิดเหรอ ญาติพี่น้องใครอยู่ในนี้เหรอ ที่ไปเกี่ยวข้องคดีเอื้ออาทรมีไหมมีไหมมีญาติใครไหม นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะก็เท่านั้นเองมันค้างคาคดีใดที่เป็นคดีใหญ่ๆแล้วค้างคาก็เป็นดำเนินการมา เป็นเรื่องของ กระบวนการยุติธรรมนะครับผมก็เตือนไว้เฉย เรื่องกรณีเงินเดือนที่ปรึกษาเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ผมไม่มีความเห็นนะไอ้เหมาะสมไม่เหมาะสมท่านก็รู้คำตอบอยู่แล้วนะ แต่ทางกฎหมายได้หรือไม่ได้ก็ไปว่าทางกฎหมายนะ เรื่องการประชุมอาเซียนในประเด็นเรื่องโรฮิงญาก็เมื่อวานเมื่อกี้ก็ได้รับการรายงานจากรัฐมนตรีศึกษาจริงๆรายงานมาแล้วล่ะ วันนี้ให้รัฐมนตรีทราบว่าทางเมียนมามีความพอใจ มีความขอบคุณนะท่านองซานซูจีได้ขอบคุณมาถึงนายกรัฐมนตรีด้วย และมาถึงรัฐบาลด้วยว่ารัฐบาลไทยนั้นในการที่รัฐบาลไทยให้การช่วยเหลือในการแก้ปัญหาเรื่องโรฮิงญา โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการแก้ปัญหาในรัฐยะไข่ซึ่งรัฐบาลไทยนั้น ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการในเรื่องของปัญหาภายในของเขา นะเป็นเรื่องที่เขาต้องแก้ทางเมียนมาต้องแก้เองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยให้การหนุนเขาในการบริจาคเงินช่วยเหลือ สองแสนล้านเหรียญมั้งนะ ในการแก้ปัญหาเรื่องการพัฒนาเรื่องการดูแลประชาชนในรัฐยะไข่ทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมเอ้ยไม่ใช่ทั้งทั้งเมียนมานะทั้งพุทธและมุสลิมนะปัญหาภายในก็คือปัญหาภายในนี่คือหลักการของอาเซียนอยู่แล้วแล้วเราก็ ยืนยันเจตนารมณ์ไปว่า เรายินดีจะให้การช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ปัญหานี้อย่างอย่างจริงจังนะครับให้การสนับสนุนนะในการแก้ปัญหาของรัฐบาลเมียนมานะครับ ด้วยด้วยเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นในอันที่จะทำให้อาเซียนสงบสุขและดูแลหลักการในสิทธิมนุษยชนนะครับปัญหาทุกปัญหาแต่ละประเทศมันแตกต่างกันออกไปนะด้วยเหตุผลด้วยพื้นฐาน ด้วย การศึกษาด้วยการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยนั่นคือความแตกต่าง <coughs> เราจะต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างไรบนพื้นฐานความแตกต่างนะเพื่อคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันในอนาคตนะครับปัจจุบันและอนาคตนะ ก็คงมีเท่านี้บ้าง นะ เรื่องอื่นก็เดี๋ยวถามโฆษกนะเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์แล้วกันเรื่องอะไรที่เป็นของขัดแย้งอย่ามาพูดกันเลยนะขอเวลาผมเถอะนี่ใกล้ปีใหม่แล้ว นะขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปปีใหม่แล้วเออมีความสุขไม่ใช่ไปสร้างปัญหาก่อนปีใหม่แล้วทุกคนก็มีความทุกข์ไม่มีความสุขในช่วงปีใหม่นะขอร้องเถอะไปอุดหนุนเรื่องร้านโอท็อปด้วยนะ เขาออกร้านอยู่ที่เมืองทองนะ ขายได้วันละร้อยกว่าล้านน่ะนั่นแหละคือสิ่งที่รัฐบาลที่ทำให้ให้ประชาชนเขาได้ประโยชน์จริงๆ แล้วนี่เห็นหลายร้านวันนี้ออกร้านไป สองพัน กว่าร้านมั้ง บางร้านเขาอาจจะขายได้น้อยผมก็บอกว่าเดี๋ยวมีนโยบายให้ให้มาขายที่ทำเนียบได้ด้วยตลาดตลาดคลองประดุง นะ